สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ มื้อนี้แม่น้องณดา มาตามป้าพี่น้อง ป้าจุ๋มเพิ่นไปเฮ็ดงานพี่น้องเพิ่นไปเฮ็ดงานแล้ว เพิ่นไปพ้อพระพี่น้องข้างทางพระเลยยื่นบิลให้พี่น้อง เป็นเลขหางเดียวโดดๆพี่น้อง เฮาก็ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะว่าแม่ป้าเพิ่นได้เลขตัวใดมาก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคให้เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ป้าตัวป้าถักตุ๊กตาพี่น้องพี่น้อง ป้าตัวตุ๊กตาขายจากบาทป้าข้างหลังเจ้านะ
650 บาท
ตัวหนึ่งไหมจ๊ะ
แม่น
ป้าตัว โอ้แพงอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
คันส่งก็ส่งคันสั่งหลายส่งก็450
แพงอยู่ดิ ต่อขานะมันว่าสีเบิ่งในสีสมๆไหมป้าโยนมาให้ข่อยหน่อย
อันนี้ทันได้ใส่ขา
ป้าพี่น้องยังบ่ทันใส่ขาผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อติดต่อทางแม่ณดาได้เลยเด้อนี่
ตัวใหญ่อยู่
ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องนี่ ตัวเบลเลอร์เลย ตัวเท่า ลูกแม่น้องณดาเลยจ้ะ นี่ผู้ใดสนใจพี่น้อง600ถึง650บาทจ้ะ
อืม
650 บาทเหลือแต่ขาพี่น้องยังไม่ทันต่อขาตัวนี้ นั่นจะเป็นสีชมพูกับสีฟ้า หนูชอบสีชมพูหมดนะพี่น้องหมูท่านมาเรียนซ่าอยู่นะหนูชอบสีชมพู นี่ ทักมือหนึ่งได้จากโตนี่ป่า
มื้อหนึ่งมื้อละโตแล้ว
ป้าพี่น้อง เก่งวะป้าข่อยทักได้มือละตัวพุ่นนะพี่น้องพุ่นนะ ป้าตัวก็จะได้เงินแต่ละบาทพี่น้องเลย อันยังก็สั่งมาเบิดแม่ป้าทุกอย่างนี่เขาสั่งมาเบิดแม่นบ่จ้า
แม่น
มันเป็นอุปกรณ์เพิ่นพี่น้องนี่
ของเราอย่าง
นี่เพิ่นสิซักเป็นแบบนี้เพิ่นสิทักแบบนี้ขึ้นมาก่อนพี่น้องนี่ นี่เป็นเสื้อ ข้างในเป็นหยัดอันนั้นแม่จ้ะหยัดใจไหมบ่จ้ะ
ใยสังเคราะห์
ใยสังเคราะห์บ่ ป้าทักแต่ละมื้อแต่ละเว้นพี่น้องบ่ไปใส่ดอกทักแต่นี้ละ ใครสนใจติดต่อมาเด้อพี่น้องเด้อตุ๊กตา มีตุ๊กตามี เป็นกระเป๋าเป็นยังทักบ่ป้า
กระเป๋ากระทักอยู่แต่ ช่วงนี้งานตุ๊กตางานหมวกส่วนมาก
เอาป้าอันนี้เขาเจ้าสั่งบ่จ๊ะ
แม่นจ้ะ
เขาเจ้าสั่งจากโตจ้ะเนี่ย
มีสามตัวกระต่ายสามตัว
กระต่าย3ตัวน้อง ตัวละ650คำตั้งใจเฮ็ดลีแล้วนี่มื้อละโตแม่นบ่ป้า3มื้อก็ได้เนาะ3มื้อก็ได้ส่งแล้วพี่น้อง
อืม มื้อแรกเขาก็ทักโตทักอะไรไว้สองเราจะมาประกอบ
เบิ่งเด้อพี่น้องผู้ใดบ่ใจเย็นเฮ็ดบ่ได้ดิ คือแม่น้องณดาเนี่ยบ่เฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดบ่เป็น <laughs> ไปเรียนมาบ่ป้านี่หรือจังได
โอ้กับผู้พักลักจำ
เด้อพี่น้องนี่
เบิ่งเอาใน YouTube ก็มี
นะ เป็นสูตรแบบนี้เลยพี่น้อง หน้าไก่กับห้องกิ๊กกิ๊กกิ๊กจ้าเอ้าถามพี่น้องถามเรื่องเลขก็ได้เคยได้ยินข่าวว่าป้าเพิ่นไปไสก่อนจ้ะ
อ๋ เป็นพี่สาวเพิ่นไปเฮ็ดงานของอันตำบลเพิ่นนั่นล่ะ
จ้ะ
เพิ่นไปหนองหว้าเพิ่นเลยมาเว้าให้ฟังหนองหว้าไปเฮ็ดงานกับผู้ใหญ่บ้านเอ้ยบ่แม่นป้าหวาย
เพิ่นไปบ้านป่าหวาย
ไปเฮ็ดงานกับ
จ้ะ
วัดที่ดินของเพิ่นแหละ
จ้ะ
พอดีเพิ่นไปวัดที่ดินเพิ่นสิแล้วแล้วล่ะก็เลยมีพระป่า
พระวัดป่า
พระวัดป่านะ
จ้ะ
วัดป่าแถวอันป่าหวายแหละเพิ่นลงมาเพิ่นย่างสวนย่างสวนพอดีเพิ่นยืนอยู่กับผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านเลยถามเอ้าอั่นสิไปไสว่าจั่งซี้
จ้ะ
พระเพิ่นเลยเอาอัน
เอาบิลเลขให้
เอาบิลเลขให้เบิ่ง
<laughs> บ่ต้องถามหยังเพิ่นเอาบิลเลขพี่น้องเอาบิลเลขให้เบิ่ง
เพิ่น บ่ได้บอกหยังดอกเพิ่
บ่ได้บอกหยัง
นเอายื่นให้เบิ่งว่าอั่น
ว่าจุดประสงค์เพิ่นสิไปหยังอะเนาะอ๋อ
สิไปซื้อเลข สิไปซื้อเลข
<laughs>
เลยเบิ่งอัน
เบิ่งโบเบิ่งบิลเบิ่งบิลเลขเบิ่งบิลเลข
เบิ่งบิล โอ้เห็นบิลเลขอะแต่สะออน500คูณ500 แหมโอ
500 คูณ500พี่น้องป้า
้ ได้ โตเดียว
พระนะติป้า
แม่นแม่น
เพิ่นซื้อตัวละ500คูณ500ป้าบัดนี้คือจะฮู้ตัวใดฮึป้าตัวใดป้า
6446
6446ตัวละ500ป้าพี่น้อง
โตเดียวเลย
ตัวเดียวแข็งๆ
เพิ่นเคยถูกเด้เพิ่นถูกดูอยู่ตาสมัยก่อนน่ะเนาะ
จ้าจ้าแม่นๆสมัยก่อนที่แม่น้องดาเคยไปขายขนม
ขายขนม
และเพิ่นสิมักอันเวลาไปใส่บาตรนี่เพิ่นสิมักโยนกระดาษ
โยนกระดาษให้โยมที่ใส่บาตรเพิ่นแหมแม่น้องอดาขายขนมเขาเจ้าก็เลยให้เบิ่งนำแม่นบ่ช่วง
โยนกระดาษให้ แม่นๆช่วงที่มันเข้า
เลขอิหยังเข้าฮึ
จำบ่ได้ว่าเลขอิหยังเข้าพี่น้องแต่ว่าเข้าสามตัวตรงๆตัวงวดนะแม่นอยู่พี่น้อง
เข้าอยู่เดะเพิ่นให้ แต่เฮาถ้าทันได้เฮ็ด YouTube
แม่นๆทางได้เฮ็ด YouTube เลย
ทันได้รู้จักนนทิยาพู้นล่ะโดนแล้ว
แม่น้องดามานั่งแล้วเห็นป้าเพิ่นเอิ้นไปนะพี่น้องป้านี่มีป้าผู้ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อป้าอีกผู้หนึ่ง
เป็นพี่สาว
เป็นป้าใหญ่ในบ้านนี่เพิ่นมาแต่อันเพิ่นไปเฮ็ดงานพี่น้องเพิ่นเลยเว้าให้น้องสาวเพิ่นฟังผู้นี้เป็นน้องสาวเพิ่นพี่น้องป้าผู้ที่สองจ้ะว่าอันว่าเพิ่นไปอันไปเฮ็ดงานแล้วเพิ่นเห็นพระ
พระวัดป่า
เพิ่นเห็นบิลแล้วเพิ่นตกใจเลยติป้าเพิ่นว่า <laughs> ตัวละ500คูณ500พี่น้องเบิ่งเด้อนี่เด้อนี่แม่น้องก็ได้ก็เลยอยากเอามาเป็นสะพานบุญพี่น้องเนาะป้าเนาะเผื่อมันออก
เฮาบ่ได้ไปเฮาบ่ได้พ้อโดนแล้วเด้แต่เซาขายขนมก็เลยบ่ได้ไป
เนาะ บ่ได้พ้อแม่นอยู่จ้ะนี่เด้อนี่เลขพระวัดป่าพี่น้องแม่น้องดาก็ยังบ่รู้ว่าเพิ่นไปเพิ่นซื้อจังไดซ้ำบ่รู้คือกันไหมจ้ะ
บ่ได้พ้อ เขาถามอยู่เอามาแต่ไสคือบ่เอาสามตัวเพิ่นว่าอั่นเพิ่นก็บ่ได้บอกว่ามาแต่ไสดอกมีแต่ว่าเขาเจ้าบอกมาว่าจั่งซั้นเพิ่นก็บ่มีรายละเอียด
ก็จะบอกมาแต่ คือเจ้าอันคือเพิ่นถามว่าได้เลขมาไสเพิ่นก็ตอบว่า
เขาเจ้าบอกมา
เขาเจ้าบอกมา
แต่บ่แม่นเพิ่นเลยเพิ่นบ่มีรายละเอียดให้เราเพิ่นบ่บอกนะว่าผู้ใดบอก
เพิ่นบ่บอกเด้อพี่น้องถ้ามันเลขออกตัวนี้เดี๋ยวแม่น้องดาจะพาไปบุกฮอดวัดเลยพี่น้องเอ้า เนี่ยพระวัดป่าเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้6446และ9449เนี่ยบ่ต้องงงเด้อพี่น้องเด้อ94นี่แม่น้องดากั้นให้เพราะ6กับ9มันตัวเดียวกัน คือพระวัดป่านี่เพิ่นให้บินแม่ป้าให้เอาบินให้แม่ป้าเบิ่ง6446พี่น้องตัวเดียวแข็งๆ500คูณ500เพิ่นเห็นจนเพิ่นตกใจเนาะป้าเนาะเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยเอามาเว้าให้แม่น้องดาฟังพี่น้องให้เว้าให้ป้าฟัง ป้าก็เลยว่าเออเผื่อมันเนาะเผื่อมันเป็นเลขที่มันออก1 ธันวาคมพี่น้องเผื่อ
หาได้โชคนำเพิ่น
หามีโชคมีลาภนำเพิ่น
หาเพิ่นมาให้โชค
เพราะว่าโอ้มันก็น่าลงทุนเด้พี่น้อง6446ตัวเดียวเนาะ500คูณ500 ถ้าเป็นเฮาก็บ่ต้องเอาหลายดอกพี่น้องเอาแค่10คูณ10
เออ
20คูณ20ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเพราะว่าเฮาก็บ่มีปัจจัยคือเพิ่นปานนั้นเนาะ
เออ
อันนี้เป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
ซื้อแต่ละเทื่อก็20นี่แหละ บ่ได้หลายดอก
ก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อในเด้อเลขนี่
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งพี่น้องนี่พระวัดป่า ฮะโอ้ยลูกข่อยทองแล้วพี่น้อง <laughs> ว่าวันนี้กำลังถ่ายคลิปพี่น้องลูกข่อยทองแล้วพุ่นนะทางนั้น <laughs> โอ้ยมันจะจบป.6 ไปแล้วลูกคือทองไวแท้ <laughs> เออเอาเหรียญอะไรลูก
เก็บดิก็เหรียญที่หนูเอาไปเล่นแหละ
เอาเก็บมาลูกโอ้ยเหรียญบาทแล้วนั่นน่ะ
ของที่หนูเอาไปเล่นน่ะตอนกลางวันอ่ะ
<laughs> นั่งไป นั่งไปนั่งมาหนูท้องพี่น้องเอ้ยจ้า เด้อพี่น้องเด้อเลขก็ได้6446ตัวเดียวแข็งแข็งพี่น้อง500คูณ500ป้าคำออกตัวนี้มาพี่น้องแม่น้องก็ได้จะพาไปบุกฮอดวัดพี่น้องเพิ่นเป็นพระวัดป่าพี่น้อง กับวัดแต่กับบ่ได้ใกล้กันดอกพี่น้องจากหมู่บ้านแม่น้องกดานี่ แต่พระองค์นี้เพิ่นเคยให้เลขเนาะป้าเนาะ
อืม
เคยให้เลขถือมาแล้วพี่น้อง3ตัวตรงๆก็เคยมาแล้ว
อืมเพิ่นเว้าอยู่ว่าเคยถูกติ
แต่ว่าเลขนี่ที่ไปที่มาแม่น้องดาก็บ่รู้เด้อพี่น้องเด้อว่าเพิ่นได้พระเพิ่นได้มาจากไส เพราะว่าป้าถามว่าได้มาจากไสเพิ่นบอกว่าได้ก็ป้า
เพิ่นว่าเขาเจ้าบอกมา บ่ได้บอกว่ามาแต่
เขาเจ้าบอกมานี่มีสองกรณีนี่พี่น้องบ่ฮู้คนหรือผีนะเขาเจ้าบอกมานี่พี่น้อง
เที่ยวเพิ่นถามว่าจั่งซี้เพิ่นบอกว่าจั่งซี้ เอ้าเที่ยวก่อนคือได้อั่นแต่กี้คือได้สะอั่นสามโตที่เพิ่นบอกปกติเพิ่นสิบอกสามโตอันว่ารอบนี้คือได้ต่อสองโตอันว่า
จ้าจ้า
จักเพิ่นว่าเขาเจ้าบอกมาส่ำนี้เพิ่นว่าจั่งซั้น
เออ มันน่าลงทุนเลยพี่น้องเลขมันบ่หลายหางเลยพี่น้องเอ้ย
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งเผื่อเพิ่นให้เนาะเผื่อมีโชคมีลาภก่อนปีใหม่พี่น้องจะได้พากันมีเงินไปหาครอบครัวพี่น้องเนาะปีใหม่เผื่อมีเงินจักก้อนหนึ่งไปหาครอบครัว หาพ่อแม่พี่น้องอยู่ต่างจังหวัดเอ้าสรุปเลข พระวัดป่าเด้อพี่น้องเด้อ พระวัดป่าป้าเพิ่นไปเฮ็ดงานมาพี่น้องป้าเพิ่นไปเฮ็ดงานเพิ่นพ้อพระ อยู่ข้างทางพี่น้องเพิ่นก็เลยถามพระกันว่าเพิ่นสิไปไส พระก็เลยยื่นกระดาษให้เลยพี่น้องพระบ่ตอบบ่หยังยื่นกระดาษให้ก็เลยพากันอ้อกันทั้ง <laughs> เพิ่นนั่งซาเล้งกันไปเนาะ <laughs> เพิ่นก็อ้อพากันอ้อเลยว่าอ๋อพระต้องการเข้าไปซื้อเลข เพิ่นก็เลยถามที่ไปที่มากันพี่น้อง ก็คือผลสรุปก็คือ เลขเพิ่นได้มา6446 500คูณ500แม่น้องณดาก็เลยกัน94เด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอให้มีโชคมีลาภ1 ธันวาคม 67ให้มีโชคมีลาภให้ได้ไปหาผีหาน้องเด้อพี่น้อง ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะบ่มีไผรู้เนาะพี่น้องว่าเลขมันสิออกตัวใด แม้กระทั่งแม่น้องณดาก็บ่รู้แม่น้องณดาก็เป็นสื่อ มีหน้าที่ต้องลงคลิปพี่น้อง เป็นสะพานบุญให้ ว่าเลขมันสิมาตัวใด คำว่าแม่น้องณดารู้แม่น้องณดาก็สิซื้อผู้เดียวแหละพี่น้องเลขนะก็ได้ สิซื้อเอาบักหลายๆเลยแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าคนเฮามันบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขมันสิออกตัวใด ก็งวดนี้แม่น้องดาก็ขอให้ FC ร่ำๆรวยๆถือหวยกันเด้อจ้ะขอบคุณป้าหลายๆเด้อจ้ะเด้อจะให้เป็นแนวทางให้เฮงๆปังๆให้โชคดีปีใหม่
ให้โชคดี